สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานหน่อยนะครับ ก็ เกือบจะเสร็จทุกหลังแล้วนะ ไม่เชิงทุกหลังนะครับสามหลังแรกจะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนี้กำลังทำถนนอยู่นะครับทำถนนวางท่อน้ำทิ้งนะครับ วางระบบ แล้วก็ไฟขยายไฟเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายเนี่ยมีหลุดจองอยู่หลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้พาดูนะครับ หลังนี้นะครับ มีหลุดจองหนึ่งหลังนะครับ เนื้อที่เยอะเลยนะครับหกสิบเจ็ดตารางวานะครับ แล้วก็เป็นแปลงริมนะครับ แปลงริมสุดเลย จะติดคลองนะครับ จะติดคลองลำมะโดงข้างหลังผมเนี่ยเห็นปะข้างๆนะครับ ติดคลองลำกระโดงประมาณสองเมตรนะครับ คลองไม่ใหญ่มากไม่เล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูหลังนี้กัน หลังนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายก็หน้าตาจะ แปลกจากหลังอื่นนิดนึงนะครับ หลังนี้จะมีเสาโชว์หน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีมุกข้างบนด้วยนะครับ มีเฉลียงหน้าบ้านนะครับ หลังเนี้ยที่ดินนะหกสิบเจ็ดตารางวานะครับ หลังนี้เยอะสุดเลยนะนะครับ หลังอื่น สี่สิบหกจุดห้า ตารางวานะครับ หลังนี้เป็นหลังริมเนื้อที่เยอะมากนะครับ เนี่ยให้ดูข้างบ้านเนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะครับ ข้างบ้านเหลือสามเมตรกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคลองด้วยนะครับนี่ให้ดูคลอง คลองลำมะโดงนะครับ แล้วรั้วข้างๆอาจจะทำเป็นระแนงให้นะครับ ทำเป็นระแนงให้ไม่ได้ปิดทึบนะนะครับ ทำเป็นระแนงเหมือนหน้าบ้านนะครับ หลังนี้นะครับ ความลึกของตัวบ้านเนี่ยสิบเมตร สิบเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็กว้างแปดเมตรนะครับ ตอนนี้กำลังฉาบภายในอยู่ นะครับ แล้วก็ หลังนี้จอดรถได้สี่คันนะนะครับ คือจริงๆทำที่จอดรถตรงเนี้ยไว้ให้สองคันนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเนี่ยถนนกำลังเดินวางท่อน้ำทิ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเทปูนเทถนนอะไรเรียบร้อยนะครับ สุดถนนก็จะเป็นรั้วบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็เปิดประตูรั้วไปแล้วก็เข้าบ้านหลังนี้มานะครับ อันนี้จะเป็นจอดรถได้สองคันนะครับ แล้วก็ข้างหน้าบ้านเนี่ยจอดได้สองคันนะ หลังนี้จอดรถได้สี่คันนะครับ ทั้งหมดนะครับ หลังนี้ก็ขนาดสามนอนนะครับสองน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างใน อันนี้เป็นห้องรับแขกนะ เดินจากเฉลียงมาก็เป็นห้องรับแขกขนาดกว้างสี่เมตรนะครับ ลึกสี่เมตรห้าสิบนะ นะครับ ก็จะเจอห้องนอนแรกห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ห้องนอนห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวนะ ให้ห้องน้ำ อันนี้ก็ความลึกมันสี่เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ความกว้างสี่เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านตรงนี้เป็นที่จอดรถเนี่ย นะครับ เดี๋ยว ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยเทปุ้งเทปูนปลูกหญ้าเนี่ยก็จะสวยนะครับ แล้วก็ดูข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านเว้นไว้สองเมตรนะครับ เว้นไว้สองเมตร ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เอาไว้ตู้เสื้อผ้าอะไรได้นะครับ เหลือเยอะอยู่นะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ ก็โอเคนะครับ ใหญ่อยู่ ออกจากห้องนอนแรกมาก็จะเป็นทางเดินนะครับ เมตรหนึ่งนะครับ กันไว้เมตรหนึ่งตรงนี้ ก็จะเดินไปห้องนอนที่สองนะครับ นี่จะไปเจอห้องนอนที่สองอยู่นี้ แล้วก็ข้างๆกันก็ห้องนอนที่สามนะครับ แล้วก็เดินมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็น ห้องอาบห้องน้ำนะครับ เดินมานิดนึงก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ขนาดพอกันครับ เมตร อันนี้ประมาณเมตรเจ็ดสิบคูณเมตรเจ็ดสิบห้องเนี้ยครับ แล้วต่อมาก็เป็นห้องครัวนะครับ ออกจากห้องน้ำก็เป็นห้องครัว นี่วันนี้เพิ่งฉาบเสร็จใหม่ๆเลยนะ ห้องครัวขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ห้องครัวแล้วก็ไปประตูหลังบ้านนะครับ หลังบ้านเว้นไว้ให้เหลือสองเมตรห้าสิบเลยนะนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะนะครับสองเมตรห้าสิบ ค่อนข้างกว้างเลยเนี่ยนะครับ ห้องครัวก็จะแถมเคาน์เตอร์ให้นะนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ให้มาเดี๋ยวมาดูห้องนอนที่สองขนาด นี่ห้องนอนที่สองนะครับ ขนาดสามเมตรห้าสิบนะครับ กว้างสามเมตรห้าสิบ แล้วก็ลึกสามเมตรห้าสิบเหมือนกันนะครับ ห้องนอนนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ขนาดก็โอเคนะกำลังดีนะครับ ทำจุดปลั๊กไฟไว้ให้พร้อมเลยนะนะครับ ไฟแอร์ก็ทำไว้ให้นะครับ ปลั๊กไฟมีให้สามจุด แล้วก็มีทีวีด้วยนะครับ ต่อมาห้องนอนที่สามนะ ห้องนอนนี้ห้องนอนเล็กหน่อยนะครับ ขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ห้องนอนนี้นะครับ แต่ว่าก็โล่งโปร่งนะ มีหน้าต่างให้สองบานเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่เล็กมากนะครับ ขนาดกำลังดีนะ แล้วด้านข้างบ้านนี่ก็ด้านข้างบ้าน ก็จะเป็นวิวสวยๆนะครับต้นมะพร้าว ตรงนี้ก็จะเป็นลำกระโดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นก่อไม่ปิดทึบนะเนี่ยจะทำระแนงนะครับ ทำระแนงให้สวยๆนะครับ ข้างบ้านเหลือเยอะมากเลย